อ้าวคิดออกแล้ว นี่ไง อ่า นี่แน่เลยจะทำให้เนี้มีกำลังได้โอเค เฮ้ยแต่ถ้าไปอย่างนี้คนเห็นแน่เลยต้องแอบ อุ้ยเสื้อครับ โอ๊ย ไปรู้สึกว่า กินเยอะขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใบน่ารักอ่ะ
อิจฉา
จะร้องไห้ แคทไปตามพี่ใบให้พี่หน่อย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
แม่แม่เอ้ย
สูงขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อ่าร้อยเจ็ดสิบแล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ไง
ไปหาพี่เนสเพื่อนสนิท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาเอาเอกสารก่อน
เอามาวางตอนไหนอ่ะ
ตอนนั้นแหละ
แล้วเอาเฉินมาไว้กับเขาไม่เหงาหรอ
ไม่เหงาหรอก
นี่ไง นี่ไงเอามาแลกกันสิ
เอาจะจ๋าไป สามสี่ จบแล้วค่ะ
โอเคครับสุดยอดหมดทุกสีเลยนะครับโดยเฉพาะสีสุดท้ายนี้สีน้ำเงินครับปรบมือให้เธอดังๆด้วย เอาละครับ